بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي นะครับ นะสลามไปยังนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2อีกนะที่เราจะมาพบกันในรูปแบบของออนไลน์ สัปดาห์ที่แล้วไม่ทราบว่านักเรียนเข้าใจไหมที่ครูสอนไปนะครับสอนไปนิดเดียวหรอกนะสอนไปแค่3ทัศนะครับแต่ว่า รายละเอียดค่อนข้างนะที่จะเยอะนิดนึงนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากลับมายังโรงเรียนเนี่ยนะครับครูสามารถที่จะขึ้นกระดานให้พวกเราเนี่ยได้เห็นชัดๆเกี่ยวกับเนื้อหาหรือรายละเอียดที่ครูได้สอนไปเนี่ยบางทีเนี่ยนักเรียนอาจจะเข้าใจเพิ่มเติมมากกว่านี้ นะแต่เอาละนะในเมื่อกำหนดการของรัฐบาลให้เราเป็นรูปแบบนี้นะครับนะตอนนี้เนี่ยเราก็ว่ากันไปนะแบบนี้ก่อน เดี๋ยววันไหนกลับมาโรงเรียนเดี๋ยวครูค่อยทบทวนให้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปดูเมื่อสัปดาห์ก่อนนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของฮุกุมอากอน นะฮุกมุนอักลี นะฮุกุมอากอนนะจำได้ไหมอันนี้เป็นหนึ่งมาจากสามฮุกุม ในอิสลามของเรา นะอาคามุอิสลามียะห์นะครับ เป็นหนึ่งมาจากสามฮุกุมนะครับในอิสลามของเรา นะจำได้ไหมนะอันแรกที่ครูบอกไปคือฮุกุมชะรีฮุกุมชะรอ นะครับฮุกุมชะรอ นะสองฮุกุมอาดีฮุกุมอาดีฮุกุมอาดัตหรือฮุกุมปกติธรรมดาทั่วๆไป และอันที่สามก็คือฮุกมุนอักลีก็คือฮุกุมอากอน ฮุกุมที่ใช้สติปัญญา นะครับนะตรงนี้เนี่ยพวกเรา อาจจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ รอให้โรงเรียนเปิดตามปกติเดี๋ยวครูจะ ทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อหาของเราครับในวิชาอะกีดะห์เนี่ย ฮุกุมที่เกี่ยวข้องแล้วก็ฮุกุมที่เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยก็คือฮุกุมอักลีครับ ฮุกุมแห่งสติปัญญา ฮุกุมที่ต้องใช้สติปัญญาของเราคิด เพราะหลักศรัทธาเนี่ยนะครับอะกีดะห์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยไม่คิดไม่ตรึกตรอง ไม่พิจารณาเพราะฉะนั้นสติปัญญาเนี่ยจึงเข้ามามีส่วนสำคัญในการศรัทธาของพวกเรา แต่นั่นแหละเราก็ต้องมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของฮุกุมอากอนก่อนว่ามันแบ่งออกเป็นเท่าไหร่แล้วมันมีลักษณะ อย่างไร ไปดูครับยะลัมอันนัลฮุกมันอักลียะยันฮาซิรุฟีซะลาซะติอักซามนะครับแท้จริงนะครับฮุกมแห่งสติปัญญานั้นแบ่งออกเป็น3ประเภทอันวูญูบู1ก็คือวาญิบวันอิสติฮาลาตุ2อิสติฮาลาหรือมุสตะฮินนะมุสตะฮินวันจาวาซูแล้วก็3ยาอิสนะทีนี้ไปดูข้อที่1เลยนะครับไปดูตัวที่1เลย ฟัลวาญิบู นะฟัลวาญิบู ตัวที่1ครับ ฮุกมแรกครับนะก็คือวาญิบ วาญิบปะดะอากอนนะครับนะสติปัญญาของเราเนี่ยวาญิบ ฟัลวาญิบูมาลายุตะซาวรุฟินอักลีอาดามุ มาลายุตะซาวรุฟินอักลีอาดามุฮู เดี๋ยวกูจะแปลตามตัวของคำนะกล่าวของตัวเช็คก่อนนะ และเดี๋ยวกูจะบอกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในคำพูดนี้ มาลายุตะซาวรุ สิ่งที่สติปัญญา ไม่ยอมรับ นะมาลายุตะซาวรุฟินอักลีหมายความว่าสติปัญญาเนี่ยไม่สามารถที่จะมโนไม่สามารถที่จะนะครับคิดออกมาได้เลยว่า นะมาลายุตะซาวรุฟินอักลีหรือแปลง่ายว่าสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับ อาดามูฮู ว่าไม่มี สิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่าไม่มี อันนี้คำกล่าวของตัวเช็คนะคำพูดของตัวเช็คนะครับอาจจะฟังดูแล้วมันเพี้ยนเพี้ยน ตกลงมีหรือไม่มีอ่ะ นะคำถามที่อยู่ในใจเราตกลงมันมีหรือไม่มีอ่ะ ฮะ มาลายุตะซาวรุฟินอักลีอาดัมฮู สิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่าไม่มี ถ้าเราคิดดีๆนะ สิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่าไม่มีไม่ยอมรับว่าลองคิดดีๆลองคิดดีๆแล้วมันจะได้คำตอบออกมาเลย ไม่ยอมรับว่าไม่มีไม่ยอมรับว่าไม่มี ฟังให้ดีฟังให้ดีอันนี้เป็นคำพูดของตัวเช็คซึ่งคำพูดเนี้ยมันมีกอยดอนะครับซ่อนอยู่ นะภาษาอาหรับที่เขาพูดลักษณะแบบเนี้ยมันมีกอยดอซ่อนอยู่ นะลักษณะแบบนี้เนี่ยภาษาอาหรับเขาเรียกว่านัฟยุนนัฟยีอิสบาตุน นะภาษาอาหรับเขาเรียกว่านัฟยุนนัฟยีอิสบาตุน ปฏิเสธ ซ้อนกับปฏิเสธหมายความว่าปฏิเสธสองครั้ง กลายเป็นอิสบัตกลายเป็นยอมรับ ไหนปฏิเสธครับมาลา นามาลาสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับไม่ยอมรับ อาดามูนั่นสองว่าไม่มีนั่นคือปฏิเสธครั้งที่สอง กลายเป็นอิสบาตกลายเป็นยอมรับเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาแปลความหมายเนี่ยวาญิบก็คือ สิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่าไม่มี วงเล็บ มีแน่นอน อันนี้คือวงเล็บให้พวกเราเข้าใจความหมายง่ายๆ นะครับวงเล็บว่ามีแน่นอน นะมีแน่นอน ตรงนี้ให้พวกเราเข้าใจความหมายดีนะ เพราะฉะนั้นวาญิบก็คือสิ่งที่มีแน่นอนครับนะสิ่งที่ต้องมีแน่นอน นะถ้าเกิดว่ามันเป็นวาญิบปะดะอากร นะถ้าเขาพูดว่าวาญิบปะดะอากรแสดงว่าไงแสดงว่าสติปัญญาของทุกคนต้องบอกว่ามี นะสติปัญญาของทุกคนเลยต้องบอกว่ามีใครที่บอกว่าไม่มีแสดงว่าคนนั้นอะสติไม่ค่อยดี นะถ้าบอกว่ามีสติไม่ดี <laughs> สติอาจจะต้องไปโรงพยาบาลนิดนึงนะต้องไปหาหมอหน่อย นะเพราะฉะนั้นวาญิบปะดะอากรก็คือสิ่งที่สติปัญญาครับบอกว่ามี นะบอกว่ามีครับต้องมีแน่นอน นะนั่นมาลายุตะซวารุฟินอักลีอาดามูนะโอเคนะเวลาท่องจำนะครับเวลาท่องจำนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่องจำเนี่ยครูย้ำว่าให้พวกเราเนี่ย นะให้พวกเราเนี่ย ท่องจำตามคำของตัวเช็คก่อนนะ ก็คือแปลว่าสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่าไม่มีนะ อย่าทิ้งคำพูดของตัวเช็คนะครับ นะสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่าไม่มีแต่ให้เราวงเล็บ เพื่อความเข้าใจของเราว่าวงเล็บต้องมีแน่นอนว่ามีแน่นอนโอเคนะครับนะให้ท่องลักษณะแบบนั้น วัลมุสตะฮีลุตัวที่สองครับวัลมุสตะฮีลุไหนมุสตะฮีลมาจากไหนมาจากคำว่าวัลอิสติฮาลาตุตะกี้เนี่ย อันวูญูบูวัลอิสติฮาละอิสติฮาละนั่นแหละ ก็คือวัลมุสตะฮีลุ อันที่สองครับก็คือมุสตะฮีล มุสตะฮีลปะดะอากอนอีกมุสตะฮีลมาดูมุสตะฮีลคืออะไร มาลายุตะซาวรุฟินอักลีเช่นเดียวกันสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับอีก นะสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับอะไร วูญูดูฮูว่ามี ไม่ยอมรับว่ามี สิ่งที่สติปัญญาเนี่ยไม่ยอมรับว่ามี ลองคิดดิสิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่ามีไม่ยอมรับหมายความไง วงเล็บนะครับไม่มีแน่นอนนะวงเล็บไปเลยว่าไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นมุสตะฮิลก็คือสิ่งที่ไม่มีแน่นอน คำว่ามุสตะฮิลปะดาอากอนก็คือสิ่งที่ไม่มีแน่นอน นะสิ่งที่ไม่มีแน่นอนครับ สิ่งที่ไม่มี นะมุสตะฮิลปะดาอากอนคือสิ่งที่ไม่มี นะสิ่งที่ไม่มี นะเพราะฉะนั้นจำไว้นะ ใครที่บอกว่ามีเนี่ยมุสตะฮิลอันนั้นก็แสดงว่าผิดเพี้ยนอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจำว่าถ้ามุสตะฮิลเนี่ยก็ไม่มีครับแล้วไม่มีตรงเนี้ยไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกและก็ไม่ต้องคาดเดาคาดคะเนว่ามันจะมีคือไม่มีคือไม่มีครับเพราะสติปัญญาของเราเนี่ยมันเชื่อยังไงมันก็เชื่ออย่างนั้น นะครับชัดเจนนะเข้าใจไหมครับนั่นคือนะฮุกมปะดาอากอนเนี่ยมันจะลักษณะแบบนั้น นะถ้าไม่มีคือไม่มี นะครับ والمستحيل ما لا يتصور في العقل وجوده เอาเวลาเราท่องจำนะเราก็นะไปตามนี้แหละแต่ให้เราวงเล็บนะก็คือมุสตาฮิลก็คือสิ่งที่สติปัญญาเนี่ยมาไม่ยอมรับว่ามีวงเล็บคือไม่มีแน่นอน นะโอเคนะ ตัวที่สามก็วันยาอิซู วันยาอิซูยาอิส ยาอิสอันนี้เราได้ยินบ่อยคำว่ายาอิสเราได้ยินบ่อย วันยาอิซูยาอิส มายาซิฮุฟินอักลี มายาซิฮุฟินอักลีวูจูดูฮู วะอาดามุฮูนะอีกตัวหนึ่งวะอาดามุฮูเนี่ยอยู่อีกหน้าหนึ่งนะมายาซิฮุฟินอักลี มายาซิฮุฟินอักลีวูจูดูฮู วะอาดามุฮู สิ่งที่สติปัญญา สิ่งที่สติปัญญา สามารถ นะครับรับได้ทั้งมีและไม่มี สติปัญญาเนี่ย คาดคะเนหรือว่าคาดเดาไปได้ว่าอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ นะครับเขาเรียกยาอิสนะเหมือนที่เรารู้กันนั่นแหละว่าคำว่ายาอิสก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ นะครับมายาซิฮุฟินอักลีวูจูดูฮุวะอาดามูนะสิ่งที่สติปัญญาเนี่ยคาดเดาไปว่าอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ทีนี้ให้ครูจะให้พวกเราเข้าใจว่า คำว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะ คือมันต้องมีอย่างหนึ่งอย่างใด มันต้องมีอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น อาจจะมี หรืออาจจะไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลยนะยาอิสเนี่ย นะให้เข้าใจคำว่ายาอิสก็คือว่าต้องมีอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น คือต้องเกิดขึ้นแหละอย่างหนึ่งแต่ไออย่างหนึ่งไม่รู้นะเพราะมันไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันจะมีหรือมันจะไม่มี แต่ต้องมีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นให้เข้าใจตรงนี้นะ เพราะบางทีเนี่ยคำพูดภาษาไทยเราเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้สุดท้ายหาไม่อะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่างเลย มันอาจจะเข้าใจว่าไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่ใช่นะยาอิสก็คือต้องมีอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ต้องมีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นครับระหว่างมีกับไม่มีต้องมีอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เข้าใจไหมนะต้องมีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ นะไม่ใช่ยาอิส โอเคนะ โอเคครับวันนี้นะทั้งหมดที่ครูสอนไปวันนี้ทั้งหมดที่ครูอ่านไปวันนี้นี่คือข้อมูลท่องจำ <laughs> ข้อมูลท่องจำทั้งหมดเลยครับ นะข้อมูลท่องจำทั้งหมด เด็กม.6 อ้าปากเลยพอบอกข้อมูลท่องจำทั้งหมด นะครูจะให้พวกเราท่องจำตั้งแต่ อิอลัม อันนันฮุกมันอักลียะ ยันฮะซิรุฟีซะลาซะติอักซาม อัลวุญูบุวัลอิสติฮาละตุวัลจาวาซุ ฟัลวาญิบุมาลายุตะซาวรุฟินอักลีอาดามุ วัลมุสตะฮีลุมาลายุตะซาวรุฟินอักลิวูญูบุ วัลญาอิซุมา ยะซิฮุฟินอักลิวูญูดุฮุวะอาดะมุ นี่คือข้อมูลท่องจำทั้งหมดครับ ให้พวกเราเนี่ยซักซ้อมมาเลย วันไหนโรงเรียนเปิดหรือว่าวันไหนเรากลับมาเรียนตามปกติเนี่ย บรรทัดนี้หน้านี้ทั้งหมดท่องจำทั้งภาษาอาหรับแล้วก็ความหมายภาษาไทยนะครับ นะทั้งอาหรับแล้วก็ความหมายภาษาไทยนะครับ นะช่วงนี้เนี่ยอยู่บ้าน ซักซ้อมมาก่อนเลยนะครับนะซักซ้อมมาก่อนเลย แล้วเดี๋ยวนะครับในคาบต่อไปอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นะครับแบบทดสอบไปให้พวกเรา นะครับลิงก์ของครูเนี่ยนะครับย้ำกับพวกเราว่าให้พวกเราเนี่ยไปปริ้น นะครับแบบทดสอบของครูเนี่ยให้ไปปริ้นมาเลย แล้วก็ทำเลยครับ ทำเสร็จไม่ต้องส่งครูก่อนนะตอนนี้ ส่งที่ไหนส่งตอนเปิดเทอมเลย เปิดวันไหนก็ค่อยส่งวันนั้นครับ นะเป็นกระดาษชีตมาเลย นะครับย้ำนะครับเดี๋ยวคาบต่อไปหรือว่าสัปดาห์ต่อไปถ้าเรายังเรียนระบบนี้อยู่อีกเดี๋ยวม.6 นะครูจะส่งลิงก์นะครับเกี่ยวกับแบบทดสอบของครูไปให้ และพวกเราปริ้นนะครับปริ้นออกมา แล้วก็นะครับจัดการ ทำข้อสอบของครูเนี่ย แล้วเก็บไว้กับตัวเอง ส่งตอนเปิดเทอมส่งตอนเปิดเรียนครับ โอเคนะ ของครูเนี่ยไม่เครียดครับไม่ต้องส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มครับไม่ต้องส่งเข้ามานะครับนะเก็บไว้ที่เธอนั่นแหละแล้วก็ส่งตอนเปิดค่อยส่งตอนที่พวกเธอมาโรงเรียนนะครับครูขอเป็นกระดาษเป็นแผ่นเลยนะครับพร้อมกับรายละเอียดและก็คำตอบที่อยู่ในนั้น โอเคนะครับย้ำกับพวกเราทุกคนนะครับอ่ะ kemudian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. เอา มาชาอัลลอฮ์